ผมโยนะครับวีรกิจวณิชาทิติชัยครับ
แอมนะคะ จิตตานันท์วณิชาธิติชัยค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเป็นนักกอล์ฟอาชีพตระเวนแข่งนะครับแต่ตอนนี้ก็เลิกแข่งละผันมาเป็นโปรสอนกอล์ฟ ใช่ครับผมฝึกให้ทั้งภรรยาแล้วก็ลูกด้วยเป็นกีฬาที่ทำให้ครอบครัวเรามีเวลาอยู่ด้วยกันได้นานครับ ร้อนคอด้วยแดดเผาด้วยคอดำด้วยก็เลยต้องยกปกกันไว้
กลัวมาก แดดเมืองไทยร้อนมากจริงๆค่ะ
สมัยก่อนไม่ค่อยชอบทาเพราะว่าเวลาเล่นกีฬาอาชีพนี่เหงื่อมันเยอะไม่ชอบพิธีรีตองไปก็คือเล่นได้เลย
ทาครีมเหรอ โอ้โห ไม่ทาเลย แต่เดี๋ยวนี้เธอทายังบอกเขาสิ
พี่ก็แย่งเขาใช้นั่นแหละครับผมใช้เฮเซ่ตัวที่เป็นสีเบจเพราะว่ามันสีมันเข้ากับผิวผมด้วยผมแทบไม่เติมเลยนะทาครั้งเดียวแล้วอยู่เลย
พี่ใช้อยู่แล้วก่อนแต่งหน้านะคะ แต่ว่าของน้องเนี่ยพี่ทาสีขาวปกติ มันไม่มีสารเคมี ฉะนั้นพี่ก็เลยใช้ให้น้องด้วย ไม่ต้องหาไม่ต้องซื้อเพิ่ม
โฟมล้างหน้าเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยใช้เนี่ยมันสดชื่นแล้วก็รู้สึกสะอาดถ้าพูดถึงครีมอาบน้ำเนี่ยพอได้ลองใช้ก็รู้สึกว่าสดชื่นใช้แล้วรู้สึกแบบ fresh อะ
จริงๆพี่เป็นคนไม่ชอบทาครีม แต่ว่า eye cream นี่เริ่มไม่ได้แล้วอะเริ่มแพนด้ามากเลย <laughs> ก็ต้องกลับมาใช้บ้างแหละ ไม่มีสารเคมี ฉะนั้นเด็กๆใช้ได้นะคะ ปลอดภัยสำหรับลูกเรา
ผมนี่ชอบสุดๆไปเลยครับ
เอาจริงๆนะครับไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ลองหาซื้อหามาใช้ดูหาซื้อก็ง่ายโปรโมชั่นก็ดีนะครับแล้วก็เลือก Product ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณกับครอบครัวนะครับ